สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน DCS นะครับหรือโทนดิจิตอลนั่นเองนะครับ วิธีใส่โทนก็ไม่ยากนะครับเลือกมา 1 ช่องนะครับช่องไหนก็ได้นะครับที่ใช้งานนะครับเราเลือกมา
8, 9, 10,
1 ช่องนะครับ
11,
ผมสมมุติเอาเป็นช่องที่
12.
12 นะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับวิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับวิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับกด F กด 7 นะครับวิธีใส่โทนดิจิตอลหรือโทน DCS นะครับกด F
Menu.
กด 7 ครับ
Decode.
อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ ก็กดลูกศรขึ้นครับเนี่ยครับ ปึ๊บ
Plus.
อันนี้มันจะเป็นโทน CT นะครับโทนดิจิตอลให้ท่านกดดอกจันเนี่ยครับ1ทีครับปึ๊บ
DCS.
เห็นไหมครับมันก็จะเป็น โทนดิจิตอลนะครับขึ้นต้นด้วยจะเป็นตัว D นะครับ 023N ก็จะเป็นโทนแรกนะครับก็เลือกมา
Plus,
1 โทนนะครับเนี่ยครับ
plus, plus,
โทนไหนก็ได้นะครับทั้งหมดมันจะมีอยู่
plus, plus, plus,
50 โทนนะครับ
plus,
ผมสมมุติจะเอาโทน
plus, plus.
ที่ 10 นะครับเนี่ย D053N นี่ครับได้โทนแล้วนะครับให้กด F1 ทีครับปึ๊บ
Enter.
เรียบร้อยนะครับสังเกตตัว D มันจะขึ้นเห็นไหมครับตัว D มันก็จะขึ้น นะครับก็เป็นการเรียบร้อยนะครับวิธีใส่โทนนะครับ บางท่านถามมาว่า ใส่โทนไปเพื่ออะไรนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับการใส่โทนนะครับมันจะเหมาะกับการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับสมมติว่าเรามีสัก 5 คนนะครับใช้ช่องที่ 12นะครับโทนตัวนี้นะครับเนี่ยครับโทนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูโทนก่อน
Menu. Decode.
โทน D053N เนี่ยครับใส่ให้ตรงกันนะครับ ช่องที่ 12 โทน D053N เนี่ยครับใส่ให้ตรงกันนะครับภายใน 5 คนนะครับเราก็จะสื่อสารกันได้นะครับคนนอกก็จะวอมาหาเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับการใส่โทนท่านจะใส่ CT หรือใส่ DCS ก็ได้นะครับได้ทั้ง2แบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่การใส่โทนก็ใส่ให้ตรงกันนะครับถ้าเป็นกลุ่มก็ 5 คนก็ใส่ให้ตรงกันนะครับครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ